ก็มี Miss Popular Vote นั่นเองค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะก็สามารถร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้ โหวตก็จะปิดในเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ โดยสามารถโหวตได้ทางเว็บไซต์ www.missuniversethailand.net นั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนอยากทราบผลอัปเดตปัจจุบันใช่ไหมคะ ว่าใครคือ Top 5 Miss Popular Vote อยากทราบไหมคะ อยากไหมคะ ฟ้าใสจัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มจากอันดับที่ 5 ก่อนนะคะ คิดว่าเป็นจังหวัดไหนคะ โอ้โห อยากบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ อัปเดตณตอนนี้ อันดับที่ 5 Miss Popular Vote ได้แก่ จังหวัด สระบุรี และอันดับที่ 4 ได้แก่ จังหวัด สมุทรปราการ อันดับที่ 3 ได้แก่ จังหวัด นครศรีธรรมราช โอ้โห นี่คือ top 2 ปัจจุบันนะคะ อันดับที่ 2 ได้แก่ จังหวัด บึงกาฬ ดังนั้นนะคะ ณ ตอนนี้เลยนะคะ ผลโหวต คนที่ได้อันดับหนึ่งนะคะ คิดว่าเป็นจังหวัดไหนคะ จังหวัดไหนคะ และตอนนี้คนที่ได้อันดับหนึ่งได้แก่จังหวัด กรุงเทพมหานครค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 อันดับแรกของผล Miss Popular Vote นะคะ ซึ่งแน่นอนรักใครเชียร์ใครเราก็อยากจะให้ร่วมโหวตนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้ One Final Competition นะคะ ซึ่งโหวตก็จะปิด 1 ทุ่มตรงเลยค่ะ สามารถโหวตได้ผ่านเว็บไซต์ www.missuniversethailand.net นะคะ อย่าลืมโหวตให้ด้วยนะคะ ที่จะผ่านเข้ารอบสู่ Top 18 โดยอัตโนมัติค่ะ และต่อมานะคะแน่นอนว่า One Preliminary Competition เราก็มีรางวัลพิเศษจากผู้สนับสนุนที่จะมอบให้กับผู้เข้าประกวดของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากรางวัลแรกกันเลยนะคะ รางวัลแรก Miss Vietjet Fly Green จะได้รับบัตรกำนัลตั๋วเครื่องบินมูลค่า 100,000 บาท จากสายการบิน Vietjet Thailand และคนที่ได้ Miss Vietjet Fly Green ได้แแก่ จังหวัดอะไรนะคะ จังหวัด สระบุรีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ จังหวัดสระบุรีกับ Miss Vietjet Fly Green และรางวัลที่ 2 นะคะ The Ultimate Crowned Eyes of Radiance Magne Cosmetics จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท สนับสนุนโดย Magne Cosmetics And the Ultimate Crowned Eyes of Radiance is จังหวัด ปัตตานี ยินดีด้วยนะคะ ปัตตานีกับรางวัล The Ultimate Crowned Eyes of Radiance และรางวัลต่อไป Queen of Fresh and Soft หอม Fresh จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท สนับสนุนโดย Fresh and Soft And the Queen of Fresh and Soft goes to จังหวัด ใช่แล้วค่ะ สระบุรี ยินดีด้วยนะคะ จังหวัดสระบุรีกับรางวัลพิเศษ Queen of Fresh and Soft ซึ่งวันนี้ก็เป็นรางวัลที่ 2 ของเธอแล้วนะคะ แต่เราก็ยังมีรางวัลเหลืออีกค่ะ รางวัลต่อไป Friend of Line Man จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท สนับสนุนโดย Line Man และ Friend of Line Man ได้แก่ จังหวัดอะไรดีคะ จังหวัด กรุงเทพมหานคร ยินดีด้วยนะคะ กรุงเทพมหานครกับรางวัลพิเศษ Friend of Line Man และรางวัลต่อไปนะคะ Miss Youthful Glow by Snail White จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท สนับสนุนโดย Snail White and Miss Youthful Glow by Snail White goes to จังหวัด นครศรีธรรมราช ยินดีด้วยนะคะ นครศรีธรรมราชกับตำแหน่ง Miss Youthful Glow by Snail White และรางวัลพิเศษสุดท้ายนะคะ ที่จะประกาศในวันนี้ นั่นก็คือ Miss Glam เกษตร จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และ Miss Glam เกษตร ได้แก่ จังหวัดอะไรคะ Miss Glam เกษตร ได้แก่จังหวัด สระบุรี ยินดีด้วยนะคะสระบุรีกับรางวัล Miss Glam เกษตรนะคะ แล้วขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทุกท่านด้วยนะคะ ถือว่าเข้มข้นขึ้นทุกวันแล้วนะคะ